เครื่องนี้ผมปรับที่สมดุล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองความลื่นไหลแล้วก็ gyroscope เลยครับ
Raise your weapon.
เฮ้ย ไวใช้ได้เลยนะเนี่ย
So good, huh? Now hit the targets.
เฮ้ย นี่ เอ เค เหรอ ทำไม เอ เค เขาไม่ดีดเลยอะแล้วเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ย จะไม่สามารถเคลื่อนที่ ได้นะครับนี่คือจุดอ่อนนะ
There's the first aid kit. Open it and look inside of the dark zone.
ครับ กฎข้อแรกของแดนเมิร์ด
You evacuate, you win.
คือ ถ้าคุณถอนกำลังได้ คุณชนะ
Some enemies like to hide out near the extraction point,
ศัตรูชอบ ซ่อนอยู่ใกล้จุดถอนกำลัง
waiting to ambush.
เพราะว่าน่าจะมีคนดักฟาร์มของแน่เลยนะครับ
Ambush!
หน่วยซุ่ม เฮ้ย โดนดัก กราบสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว Battle Royale ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ สามารถ Download ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วในการสมัครสมาชิกเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าง่ายมาก เราจะสมัครใหม่หรือผูกโซเชียลก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะสมัครใหม่เลยละกันนะครับ โดยทำการกด Register for free นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กดส่งโค้ด พอเราเข้าไปที่อีเมลของเรา เราก็จะได้โค้ดนี้มานะครับ จากนั้นเอาโค้ดนี้มากรอกที่ช่อง แล้วก็ตั้ง password ในส่วนของ password หรือว่ารหัสผ่านนะครับ ควรมีมากกว่า แปด ตัว แล้วก็มีอักษรอักขระด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ ตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วกด Register for free ได้เลยนะครับ เขาก็ให้เลือกประเทศที่เราอยู่นะครับ ผมก็ติ๊กทั้งหมดเลย แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะพาเราเข้าไปในเกม จากนั้นเลยครับก็มาเลือกหน้าตากันหน่อยนะฮะ อ่า มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เฮ้ย เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายใช่ไหม โอเค พอเลือกหน้าตาเสร็จแล้วมาเลือกทรงผมต่อนะครับ เอ่อ ว่าแต่เราจะเอาทรงผมไหนดีล่ะ นี่ไหมผมยาว ผมสั้น หรือว่าทรงนี้ดี
No.
นี่ไหม
No.
นี่ล่ะ
No.
อ่า แล้วนี่ล่ะ
No.
เอาเนี่ย โอเค ตรงนี้ใช่ป่ะ ได้ได้ เราได้หน้าตากับทรงผมมาแล้วนะครับ ต่อมาก็ทำการตั้งชื่อตัวละครนะฮะ ใส่อักขระได้ปะเนี่ย น่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามตัวช่อง YouTube เลยนะ ต่อมานะครับก็จะให้เราทำการเลือกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้เล่นระดับ pro player หรือเปล่า หรือว่าเป็นทหารใหม่นะครับอ่าเราเพิ่งสมัครเล่นนะครับ เราเลือกทหารใหม่เลยนะครับ เราจะได้ฝึกการเล่นเกมไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้เล่น บน iPad สิบสองจุดเก้า
Turn your little head and look at me.
นิ้วเป็นตัว เอ็ม วัน นะครับ แล้วเจ้าตัวเกม Arena Breakout นะครับ
Hey, you hear me?
support ทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือ
Good. Now come here.
iOS Android iPad Tablet เล่นได้หมดเลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าปุ่ม นะครับเราสามารถตั้งค่าปุ่มเองได้แบบอิสระเลยนะครับอยากได้ปุ่มไหนไว้ตรงไหนเนี่ยเราสามารถตั้งเองได้หมดเลยนะครับอ่าอย่างในคลิปนี้ผมเล่นหกนิ้วนะครับ
Raise your weapon.
การตั้งค่าปุ่มหกนิ้วก็จะประมาณนี้หรือใครอยากเล่นสิบนิ้วก็ยังได้เลยนะครับตั้งค่าเสร็จอย่าลืมกดเซฟด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องแล้วก็ฝึกเล่นไปพร้อมกันเลยนะ ครับ
Did you get all that?
เข้าใจหมดแล้วใช่ไหมทีนี้ก็บอกมานี่
Pie's on me. Good. Now come here.
นี่มานี่สิ อันนี้ลูกพี่บอก ให้หันมานะครับ
Let's go.
โอเคตามฉันมา เขาก็จะพาฝึกเล่นไปในตัวนะครับ
You're not that green, so let's finish this quickly.
คุณไม่ใช่ทหารใหม่ถอดด้ามแล้วเพราะงั้นรีบมาจัดการให้มันจบๆเถอะ รู้สึกว่าลูกพี่จะขี้เกียจสอนเลยนะเนี่ย
Go on, jump it.
อ่าต่อมา เป็นการสอน
All right, next task.
กระโดดเลยครับโอเค กระโดดไปแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นการปีนนะฮะ โอเค
Crouch and come. All right,
แล้วก็ หมอบนิดหน่อยไม่เร็วไปต่อกันเลย
let's keep going.
เอาไปไหนแล้วนะ
Get down and crawl through.
หมอบลงแล้วคานมาเร็ว
Next task, let's go.
แล้วก็ยืนดีไปต่อกันเถอะ
Jump. Sprint and jump across.
กระโดดกระโดดข้ามไปนะ อย่าพลาดนะตอนนี้
Don't fall in. Now it's time for some real fun.
มาทำอะไร ที่น่าสนใจกว่า นี้ดีกว่าตามฉันไปที่สนามยิงปืนสิเอาก็นำไปดิลูกพี่เออ
Follow me to the range.
รออยู่เนี่ย ไป ตามลูกพี่กันเลย ไหนล่ะ ถึงสนามแล้ว
Pick up the weapon.
เก็บอาวุธ
Check the magazine to see how much ammo is left.
อ่าดูแมกกาซีนด้วย ไหนล่ะ อ๋อนี่ไงเอ้าลูกไม่มี
It's empty, right?
ทำไงอ่ะ
Check your backpack for ammo.
อ๋อเข้าไปที่กระเป๋า กดลูกแล้วก็เอามาใส่แม็ก อย่าลืมเอาแมกกาซีน
Remember, put the magazine in your chest rig so you can reload quickly.
ใส่สาย ยงบ่าไว้จะได้เติมกระสุนทันทีในเกม Arena Breakout นะครับเราต้องใส่กระสุนไว้ในแมกกาซีนก่อนถึงจะสามารถโหลดแมกกาซีน
The current mag is empty.
ได้นะครับ
Reload.
หัวหน้า สั่งเติมกระสุนเลยแล้วก็ไปที่เป้าหมายตรงกลางเดี๋ยวนี้
Get into position.
ก่อน อื่นนะครับเดี๋ยวขอเปิด
Get the lead out.
gyroscope ก่อนนะครับ นะฮะเปิดเสมอนะ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับ
Raise your weapon.
เขาจะบังคับ ในบางอุปกรณ์นะครับไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันทุกอุปกรณ์นะใครที่เครื่องแรงหน่อยเนี่ยก็สามารถเปิดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมกันเลยทีเดียวนะครับเครื่องนี้ผมปรับที่สมดุลหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
Raise your weapon.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองความลื่นไหลแล้วก็ gyroscope เลยครับ
Raise your weapon.
เฮ้ยไวใช้ได้เลยนะเนี่ย
So good, huh? Now hit the targets.
เฮ้ยนี่ เอ เค เหรอทำไม เอ เค เขาไม่ดีดเลยอ่ะโอ้โห recoil น้อยมากๆเลยครับ เหมือนจะเล่นง่ายมากเลยนะเกมนี้น่ะ แล้วมีปุ่มอะไรกดได้บ้างเนี่ย ตรงกลางจอคืออะไรอ่ะกดได้ไหมกดไม่ได้เลยครับ
Keep practicing.
เพิ่งตั้งปุ่มเสร็จ นะครับเดี๋ยวขอลองก่อนนะว่าแต่ละปุ่มเนี่ยคล่องตัวหรือ
I know you can do better. All right,
เปล่านะครับ
last task.
ลองยิงนะฮะ
Take the grenades in front of you.
โอ้โหเล่นไจโรอย่างเฟี้ยวไม่มีกระตุกเลย ต่อมาเป็นการปาระเบิดนะครับ แต่ค้างไว้เลือกทิศทางที่จะปานะฮะ
Destroy the targets.
การปาระเบิดนะครับเราเลือกไปที่ระเบิดแล้วก็กดค้างไว้เลือกทิศทางที่จะปาแล้วก็ปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับปาง่ายๆแบบนี้เลย
Don't hesitate. Not bad. We have a mission tomorrow.
ไม่เร็วพ รุ่งนี้เรามีภารกิจนะ
Welcome to Kamona, rookie.
ขอต้อนรับสู่คาโม นานะเด็กใหม่
This is what we call the Dark Zone.
คุณจะได้รับ การฝึกเพื่อทำความคุ้นเคยกับ
It'll take a little getting used to.
สภาพแวดล้อม
Let's get through this tour first,
คุณต้อง ฝึกให้ จบ
then talk about more training.
เพื่อไปต่อ
Supplies are scarce in the Dark Zone.
ยุทธภัณฑ์ เป็นของหายากในแดนมืด ฉันจะสอนคุณ
I'll teach you how to find what you can.
หาของที่สามารถหาได้บนเข็มทิศจะช่วยให้คุณยืนยันวัตถุประสงค์ ภารกิจ
I've marked the location of some medical supplies for you.
ฉันทำเครื่องหมายเวชภัณฑ์ให้คุณแล้วใช้เข็มทิศของคุณไปตามหามัน
Use your compass to track them.
นะ ในเกมนี้นะครับจะไม่มี minimap นะถ้าเราจะดูแผนที่หรือว่าเข็มทิศเนี่ยเราต้องเปิด map ใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ ได้นะครับนี่คือจุดอ่อน
There's the first aid kit. Open it and look inside.
นะครับ หรือว่าให้มันดูสมจริงขึ้นนั่นเองอ่านี่ไงเวชภัณฑ์ที่เขา mark ไว้ให้นะฮะ อ่ามี cooldown ในการค้นหาด้วยนะครับ ถ้าโดนยิงเนี่ยเท่ากับว่าโดนยิงฟรีเลยนะถ้าเราได้ยินเสียงปืนนะครับแน่นอนว่าก็ต้องรีบปิดกระเป๋านะครับแล้วในการตั้งค่านะครับรู้สึกว่าจะมีปิดกระเป๋าอัตโนมัติเมื่อโดนยิงนะครับเขาจะปิดให้เลยนะ
Good. Let's move to the extraction point.
ดีมาก อย่าทำหายล่ะไปที่จุดถอนกำลังได้
I've marked the direction on your compass.
ฉันทำเครื่องหมายทิศทางบนเข็มทิศของคุณแล้วไปได้
Get moving. Enemies ahead.
มีศัตรูข้างหน้า ไปช้าๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอปรับ
Slow down.
อ่าปุ่มวิ่งนิดหน่อยนะครับเนื่องจาก เขาเดินนะฮะเดี๋ยวขอลากปุ่มวิ่งลงมานะ ถ้าเราลากนิดนึงเนี่ยจะเป็นการวิ่งนะครับอ่ะนี่ไงใช่จริงด้วยนะครับ
Contact!
เอาศัตรูไฟ
Fire! Good work. Head to the extraction point.
เรียบร้อย ทำได้ดีมากมุ่ง หน้าไปที่จุดถอนกำลังให้รออยู่ใกล้ๆควันเพื่อถอนกำลัง
The red smoke shows the extraction point. To evacuate, stand nearby and wait.
จงจำไว้ว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของเราในแดนมืดคือ
Remember, extraction is our ultimate goal in the Dark Zone.
การถอนกำลังถ้าตายไป
Dying out here is pointless.
ก็เอาอะไรไปไม่ได้ เกม Arena Breakout นะครับเป็นเกมแนว Battle Royale เอาตัวรอดแล้วก็สามารถเอาของเนี่ยไปขายที่ตลาดได้นะครับ
You know a thing or two about surviving Kamona.
โจแกลิสัน คนที่วอลมาหาเนี่ยคือชื่อโจแกลิสันนะครับถ้าทางคุณจะรู้วิธีเอาชีวิตรอดในคาโมนาแล้วนะหลังฝึก เสร็จมาทำงานกับผม
We can work together
สิ
once you're done training.
เก็บของคุณก่อนผมให้สายโยงบ่าใหม่คุณไปแล้วพร้อมยาและกระสุนพื้นฐาน
Giving you a new equip the chest rig I've prepped for you.
ด้วย นี่ครับเป็นสายโยงบ่าใหม่นะให้เราทำการกดที่สายโยงบ่านะครับแล้วก็กดคำว่าแทนที่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนสายโยงบ่าใหม่นะส่วน เป้นะครับกดล้างได้เลยของที่อยู่ในเป้เนี่ยก็จะไปอยู่ในห้องเก็บของของเรานะครับ
Tap the button to transfer everything in your backpack to your storage.
จากนั้นก็กดกลับหน้าจอหลักได้เลย
You did well in the training,
คุณทำได้ดีมากในการฝึกครั้ง นี้
so I'll make this one harder.
ฉันเลยจะให้ทำงานยากหน่อยอ่านี่ก็จะเป็นภารกิจปฏิบัติการลับนะครับที่เราต้องไปทำนะคุณจะต้องไป ช่วยเพื่อนของคุณคนหนึ่งไม่น่าจะ
You'll be helping out a friend.
เสี่ยงอะไรมากเอาละเราพร้อม
Shouldn't be too risky. All right, operator, we're just about ready.
แล้วไปกัน เถอะเอเจนต์ กดคำว่าเข้าได้เลยนะครับ
Our objective this time is to recover something valuable,
เราต้องเก็บ กู้ของมีค่าแล้วถอนกำลัง
then evacuate. I've marked the direction of the objective.
ฉันทำเครื่องหมายทิศทางของของมีค่าไว้แล้วใช้เข็มทิศสิ
Use your compass. Let's go. Keep track of your destination with the compass.
ไปกัน คอยดูเข็มทิศไว้นะ
Open the safe to get the valuables.
เปิดตู้เซฟเพื่อหยิบของมีค่า ไหนล่ะตู้เซฟ นี่เหรอ เปิดยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงเปิดตู้เซฟโอ้โหเปิดโคตรง่ายเลยไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ
Items with a gold background are will take the mission item and something's up.
ไอเทมที่มีพื้นหลังสีทอง ขายได้ราคา ดี
Let's look around.
เกิดเรื่องแล้วดูรอบๆสิแถบเสียงสีแดงนะครับเป็นการแสดงการต่อสู้ส่วนแถบเสียงสีขาวนะครับจะแสดงรอยเท้าที่อยู่ใกล้ๆนะฮะนี่ ครับ
Look around to pinpoint where the sound is coming from.
มีคนอยู่ใกล้นะ เด็กใหม่
Let's head in the direction of the sound.
ฟังหน่อยว่าเสียงมาจากทางไหน ตามเสียงไปกัน ประตูนี้ออกได้ปะเนี่ย น่าจะออกไม่ได้นะครับอ้าวหลงทาง ลูกพี่ทางออกทางไหนอะทีมเดียวกันยิงได้ปะเนี่ย โอเคทีมเดียวกันยิงไม่ได้นะฮะ
Looks like there are other operators out here.
ดูเหมือนจะมีเอเจนต์คนอื่นๆที่นี่
Keep an eye on the sound
คอยสังเกตทิศทาง เสียงและซ่อนตัวไว้
and stay hidden.
เฮ้ยลูกพี่อย่าไปหยองลุยเลย อ๋อนี่ไง
When the time is right, dog eat dog world out here.
แตก หนึ่ง ทำได้ดีมากดูเหมือนว่าหมอ
Let's take anything you can use off him.
นี่จะมีอุปกรณ์ดีๆหยิบของที่ใช้ได้ไปสิ เอ้าใครอะ ทีมเดียวกันเหรอ อันนี้น่าจะทีมเดียวกันนะเนี่ยทำไมไม่มีชื่อบนหัว แล้วของเก็บตรงไหนก่อน ไม่มีที่ขึ้นให้เก็บ ต้องก้มเหรอ หรือว่าปีนไปเก็บข้างบน ข้างบนเก็บไม่ได้นะฮะ แล้วจะเก็บตรงไหนอะ ต้องก้มเก็บหรือเปล่าอ๋อต้องก้มเก็บนะฮะ นี่ไง เฮ้ย มี
You got luck. His armor is better too.
เอ เคด้วย เอ เค เจ็ดสิบสี่
Put it on.
เอ็น นะครับ เป็นสีดำนะ ชื่อปืนเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละสีนะ
Mission complete.
น่าจะทำสีมาหรือ เปล่าภารกิจ
Plus a little extra.
สำเร็จทำเครื่องหมายจุดถอนกำลัง
Mark the extraction point and move to evacuate.
ไว้แล้ว เตรียมถอนกำลัง อ๋อนี่ไงที่ถอนกำลังนะครับทำเครื่องหมายแล้วก็ไป ไปที่จุดถอนกำลัง
The first rule of the Dark Zone.
กฎข้อแรกของแดนมืด
You evacuate, you win.
คือ ถ้าคุณถอนกำลังได้คุณชนะ
Some enemies like to hide out near the extraction point,
ศัตรูชอบ ซ่อนอยู่ใกล้จุดถอนกำลัง
waiting to ambush.
เพราะว่าน่าจะมีคนดักฟาร์มของแน่เลยนะครับ
Ambush!
หน่วยซุ่ม เฮ้ยโดนดัก โอ้โห นี่คือการฝึกซ้อมนะครับทุกคน เมื่อกี้ถ้าเล่นจริงผมน่าจะพลาดตรงจังหวะสับแม็กนะฮะ เมื่อกี้น่าจะโดนยิงนะครับ แล้วก็เดินช้า โอเค พันแผลก่อนนะครับ ไอ้ท่าพันแผลนี่สมจริงมากเลยนะ มีกระเป๋ายาไหม หรือต้องกินอะไรอะ่ะ โอเค ฉีดไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มพละกำลังนะ เมื่อเราบาดเจ็บนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้ยาไม่ถูกนะ เพราะว่าเขามี อ่ากรอบแนะนำให้ทางมุมขวาล่างนะครับ
You've got a broken limb. Use painkillers so it doesn't hold you back.
ใน การใช้ ยาแก้ปวดหรือว่าผ้าพันแผลต่างๆนะฮะ ถ้าโดนยิงแขนขาเนี่ย กินยาแก้ปวดน่าจะหายนะฮะ จัดไปแก้ปวดสองเม็ดนะฮะ เป็นยากล่อม ประสาทนะครับ
The effects are only temporary,
ดูเหมือน คุณจะรู้วิธีใช้มันแล้วนะ
but they're there in a pinch.
โอเค รู้ก็ได้
Keep moving toward the extraction.
มุ่งหน้าไปทางจุดถอนกำลังเรื่อยๆ เมื่อกี้เพื่อนก็ไม่ยิงช่วยเลยนะ ถ้าเราสังเกตการวิ่งดีๆนะครับ มันเขาจะวิ่งกระอักเลือดนะ บอกเลยว่าเป็นเกมที่สมจริงมากๆนะครับ ถ้ามองจากจอ iPad เนี่ย ภาพจะสีสดนะฮะเนื่องจากผมถ่ายจากกล้องอีกทีหนึ่งนะอ่าส่วนคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นคลิปจากการอัดหน้าจอ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเกมเนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับ
Not bad. You got some nice loot too.
เยี่ยมมาก คุณได้ของมาเต็มเลย
Remember, you keep all the equipment and items.
จำไว้นะคุณจะได้เป็น เจ้าของอุปกรณ์และไอเทม ทั้งหมด
Now you can claim your mission rewards.
ตอนนี้คุณได้รับรางวัลของภารกิจนี้แล้ว
Every mission in the Dark Zone makes you stronger.
ทุกภารกิจในแดนมืดจะทำให้คุณ แข็งแกร่งขึ้นและให้
They also come with a reward for your efforts.
รางวัลความพยายามของคุณด้วย
This is...
ฉันอยากแนะนำให้คุณ
I'm going to introduce you to a medic.
รู้จักศัลยแพทย์ของเรา
You'll be seeing...
สวัสดีฉันเอวิตา
Greetings, I'm Evita, and I'm a doctor of medicine, Joel.
แพทย์สนามของ คุณโจพูด ชมคุณให้ฉันฟังมาเยอะเลยฉันรอร่วม
Try not to forget.
งานกับคุณแทบไม่ไหวแล้ว
He's been singing your praises.
ฉันไม่สู้กับใคร
Sorry, I don't fight,
แต่บาง ครั้งก็อยากได้คนช่วยหาข้าว
but I do need a go for defense. Let's take a look at your latest haul.
ของมาดูกันสิว่าของที่คุณนำกลับมามีมูลค่าเท่าไหร่ กดที่สมุดแล้วก็กดร้านค้า
You can exchange your supplies with me for coin.
กดขายให้สายข่าวนะครับ เราขายในตลาดมืดได้นะ แต่ว่ายังขายไม่ได้นะครับ ต้องรอ ปลดล็อกก่อนนะ
Everything you find in the Dark Zone has a price.
ฮะ อ่ะกดที่ สายข่าวนะ
You can either sell or trade for the supplies you need.
ครับ เอวิตรา ซื้อ และเขาก็ ขายยาให้เราด้วยนะฮะ
Obtain supplies from contact. You need medicine to survive the Dark Zone.
คุณหายุทธภัณฑ์ได้ จากสายข่าว
Bring me things you find, and I'll make sure you're stocked up.
หรือซื้อ ขายในตลาด ก็คือ สายข่าวเนี่
I'll take a look at whatever your grubby hands find.
ยเราสามารถหา ของมาขายให้เขาได้ แล้วก็
Evita is a capable. I just received an emergency.
สามารถซื้อพวกยากับ
We have to before every mission.
เขาได้เช่นกันนะครับ
You should check your equipment.
ปกติแค่พกอาวุธก็พอแล้ว
Normally, you only need to take one weapon with you.
เหมือนเขาให้ถอด เอ เค ออกหนึ่งกระบอกนะครับ เออไม่อยากให้
Equip the chest rig I've prepped for you.
พกของไปเยอะนะ เดี๋ยวของตกอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะใส่เขาเรียกอะไรนะ ที่พาดบ่าใหม่นะครับ ในเมื่อเราเก็บของมาแล้วหรือว่าซื้อมาแล้วมีของดีเยอะ เราก็ต้องเอาไปใช้ใช่ปะไอเทมที่ใช้บ่อยหรือว่าไอเทมจำเป็น
A chest rig is an important piece of equipment.
เนี่ยเขาจะ ใส่ไว้ในสายพาดบ่านะครับ ตัวอย่างเช่น magazine นะ
Magazines can only be used to reload quickly in battle if they're placed in a chest rig.
ครับเวลาเรายิงหมด แม็กใช่ ไหม เวลาจะโหลด กระสุนนะครับ เราก็สามารถ reload ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก่อนจะใส่แม็กเข้าไปในสายพาดบ่านั้น อย่าลืมเติมกระสุนเข้าแม็กด้วยนะ เอาละ
All right, you're ready.
จัดการยุทธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไป
Relax.
ห่วงเข้า
Just stick close to me, and we'll complete this contract.
เลย ไม่มีการอ่านเนื้อหานะฮะเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับกดเข้าไปทำภารกิจได้เลย กดถัดไปนะฮะ โอเคแล้วเขาก็จะให้ เลือกแผนที่นะครับในการทำภารกิจ กดกลับไม่ได้ด้วยนะครับเนื่องจากอยู่ในภารกิจฝึกหัดนะ ถ้าเราเข้ามาในโหมดนี้จะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากกดคำว่าถัดไปนะ เนี่ยกดปุ่มโฮมก็ไม่ได้กดถัดไปแล้วก็เริ่มต้นได้อย่างเดียวนะครับโอเค ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ
The motel is just ahead. That's where the mission objective is. Get in, grab the objective, and get out.
ภารกิจในวันนี้เข้าไป หยิบของแล้วก็ออกมานั่นแหละภารกิจเราทุกคนเข้าใจนะ
That's the mission. Got it? Good.
แหมพูดเหมือนง่ายเลยนะผู้กอง
Engagement in the distance.
มีเสียงปืนดังมาจากที่ไกลๆ
Welcome to paradise. A bridge was bombed at the farm recently, and now Ajax's people are everywhere.
เป็น สัญญาณที่น่ากลัวจริงๆดูไว้นะ
I got eyes on bodies, too.
ตรงนี้มีสอง
Wolf, scout up ahead.
วุบนาย ขึ้นไปสำรวจหน่อย
Jack, confirm identities of K I A.
แจ็ค ไปสืบมาว่า พวกมันเป็นไข้แล้วจะมาจับฉันทำไม
Just some basic supplies.
เอ่อมีแค่ยุทธภัณฑ์พื้นฐานคงเป็นของคนพื้นที่หัวหน้า
They must be locals.
เฮ้ยมี เฮลิคอปเตอร์มา ไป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  ตั้งแต่
After the farm became a theater of operations, the whole dark zone has only gotten worse.
ช่องถูกปิดกั้นไปสถานการณ์ใน ช่อง Any Zone ก็ เลวร้ายลง
Break it open.
ทุบเพื่อเปิด
Spread out.
กระจายออกไป
Patrol. Pick a target and concentrate fire.
สายตรวจ เลือกเป้า หมายแล้วระดมยิงจัดไป
Threat eliminated.
กำจัดภัยคุกคามได้ แล้วออกไปได้
Move out. Wolf, you're our spotter.
วูฟนายสั่งการไปดูสถานการณ์ที่โมเทลหน่อย
Recon the motel.
รับทราบน่าเศร้าจริงๆเด็กใหม่ใช้อันนี้แทน
Freshen up, rookie.
อะไรล่ะเนี่ยอ๋อ magazine นึกว่าจะโยนปลาท่องโกมาให้กิน
Wolf,
วูฟ
report on the motel situation.
รายงานสถานการณ์ที่โมเทลหน่อยฉันเห็นยามเฝ้าประตูที่ด้านข้าง ซ่อนตัวไว้เราจะ
Stay low.
จัดการทหาร
Leave the guard to us.
ยามเอง
Check your mags.
ยืนยันสถานะ magazine หรือว่าเช็ค magazine นั่นเองนะครับ ว่าอยู่ในสถานะพร้อมยิงหรือเปล่าโอเคเกือบเต็ม
Ready to go. Let's dance.
ทุกอย่างพร้อมแล้วลุยได้เลยหัวหน้า ทุกคนดูช็อตต่อไปดีๆนะครับเหมือนที่เราจะเห็นศัตรู อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว ยิงเลยมะ โอเคเก็บไปดึง
Wolf, report.
วบรายงานด้วยไม่พบความเคลื่อนไหว
Rookie, see if there's anything ready to enter.
เด็กใหม่ไปดู หน่อยว่ามีอะไรที่พวกเราใช้ได้บ้าง อยู่หน้าประตูพร้อมเข้าไปเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้อะ
Go!
อ๋อ รอหัวหน้าก่อนนะฮะเข้าก่อนหัวหน้าไม่ได้นะ ชั้นหนึ่งปลอดภัย จะวิ่งไปก่อนก็ไม่ได้นะฮะพอเราจะวิ่งปุ๊บเนี่ยเหมือนเขากั้นไว้ไม่ให้เราไปนะฮะ
Moving upstairs.
ก็คือให้หัวหน้าไปก่อน
Cover.
ฉันจะขึ้นข้างบนคุ้มกันด้วย
Clear. Moving in.
ถงทางเดินปลอดภัย ไปได้
Movement ahead. Rookie,
มีความเคลื่อนไหวเด็กใบไปตรวจสอบดู
your and clear.
เสียงอะไรนะมีอะไรหรือเปล่าเรียบร้อยครับหัวหน้าเก็บไปดึง ข้างในไม่มีอะไรมีแต่โถส้วม
Listen, someone's in that room.
ฟังสิมีเสียงในห้องนั้น คือทีมเราเนี่ยเดินจะเสียงดังเลยนะฮะเสียงเดินนี้ลั่นบ้านเลยนะ ไปก่อนไม่ได้ฮะต้องรอหัวหน้าเฮ้ยแฟดใครอะ
Clear. Area secure.
เคลียร์เป้าหมายแล้วพื้นที่ปลอดภัย
Check the safe and see if our objective is inside.
เด็ก ใหม่ ลองดูในตู้เซฟว่ามีเป้าหมายภารกิจไหม แป๊บหนึ่งนะหัวหน้าเดี๋ยวดูก่อน
Intel secured.
หยิบเลยแล้ว กัน
It looks a gold chain.
ดูตรวจสอบ
Ugly, but valuable.
โอ้โหไอเทมนี้ขายได้ แปดหมื่นเลยทีเดียว
Sell this on the market and you'll be able to buy a lot of good gear in return.
เก็บสิครับรออะไรล่ะ เอาแล้วเก็บยังไงเนี่ยอ๋อกากบาทออกก่อนแล้วก็กดหยิบนะครับ โอเคเรียบร้อย โอเคเก็บของเสร็จแล้วไปไหนต่อ ตามหน่วยไปสู้ฝาออกมาแล้วถอนกำลังโอเค
Exit to the garage according to plan.
เราจะออกทางลงรถตามแผน เอ่อเดี๋ยวขอเปลี่ยนกราฟิกหน่อยนะครับว่าจะสวยขึ้นหรือเปล่าพอดีในเกมมันมืดมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอปรับเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วกันแล้วก็ Frame Rate Ultra นะครับหรือว่า หกสิบ Frame Rate นั่นเอง หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เอ่อพอปรับเป็น Ultra นะครับสีดูสดขึ้นนะครับแต่มีอาการ ไม่ smooth เท่าไหร่นะครับไม่ smooth เท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะฮะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
Sit rep.
รายงานสถานการณ์
Secure. Secure.
ปลอดภัยปลอดภัย เฮ้ย
Ambush! Take cover!
มีคนซุ่มโจมตีเข้าที่กำบังถอยถอยถอย ไหน จัดเอง เฮ้ยระเบิด โอ้ my god
Hold on!
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ทันแล้วผมพยกไม่ได้นะฮะในเกมนี้ ปฏิบัติการยุตินะฮะถูกฆ่าโดย เอแจ็ค นะครับ
Fortune favors the brave, I guess.
โชคเข้าข้างคุณนะวัน นี้ภารกิจเราล้มเหลวก็จริงแต่อย่าง
We failed the mission this time, but there's always next time,
น้อยก็เอาชีวิตรอดกลับมาได้
always more money to be made.
ไว้หาเงินใหม่วันหลังนะ
You can buy supplies to replenish your storage and equipment.
คุณสามารถซื้อยุทธภัณฑ์นะเดี๋ยวขอ เรียกว่าสะพายแล้วกันนะฮะ
For now, we'll just use what you have on hand.
ยุทธภัณฑ์มันเรียกยากไป ก็คือ ถ้าเรา
You can use Quick Equip to find and purchase supplies you need.
อพยพล้มเหลวนะครับของเราจะ หายทั้งหมดนะ เราก็ต้องเอาของในโกดังของเรานะครับ มาติดตั้งใหม่อีกทีนึงนะครับอ่ะนี่เรายังเหลือของในโกดังอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นของที่เวลน้อยลงนะครับ เพราะว่าของระดับสูงเมื่อกี้ตกไปหมดเลย สรุปเนื้อเรื่องของ Arena Breakout นะครับ ก็คือในการเล่นเกมนะครับ ถ้าเราฟาร์มแล้วก็ไปหาของที่มีมูลค่าสูงๆได้มาแล้วเนี่ยให้รีบอพยพทันทีนะครับ ถ้าอพยพสำเร็จนั้นก็สามารถเอาของมาขายในตลาด หรือว่าขายให้สายข่าวได้นะฮะ แต่ถ้าเราโดนดักตรงทางออกนะครับ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ฟาร์มนะฮะก็คือการเล่นเนี่ยเขาอาจจะรอดักอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ที่อื่นหรือว่าทีมอื่นฟาร์มของมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดักปล้นทีเดียวเลยครับ ส่วนใครที่จะมาเล่น Arena Breakout เนี่ยก็ระวังโดนปล้นด้วย หรือจะไปดักปล้นก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วเกม Arena Breakout นะครับก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี My m a n e x มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกม Arena Breakout ด้วยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอนะครับ เขายังรับสมัคร TikTok Creator หรือว่า Facebook Creator นะครับ มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Arena Breakout นะครับ ส่วนคอนเทนต์ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยกันทำภารกิจแท็กทีมนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับช่อง AnyZONE นะครับก็อยู่ทีม AB ใบแดงนะ สมมติว่าทีม AB ใบแดงนะครับได้ยอดวิวเยอะหรือว่าชนะนะครับก็จะได้รางวัลรวมกันเนี่ยมูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคนไหนที่อยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Arena Breakout นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับ ส่วนคนไหนอยากเล่นเกม Arena Breakout นะครับ ลิงก์ Download อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ